สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูจิรวัฒน์ดำแก้วอีกครั้งนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนักเรียนได้เรียนรู้กันมาแล้วว่า เมื่อเราเข้าสู่วัยหนุ่มสาวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย โดยในวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดการเปลี่ยนแปลงของเพศหญิง ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการมีประจำเดือน การตกไข่ การปฏิสนธิ และการพัฒนาของไซโกตจนกระทั่งคลอดเป็นทารก แต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับ ก็คือการมีประจำเดือน นักเรียนทราบไหมครับว่าทำไมเราถึงเรียกว่าประจำเดือน ใช่แล้วครับ เหตุผลที่เราเรียกว่าประจำเดือน เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นเป็นรอบๆ แต่ละรอบใช้เวลาประมาณ 28 วัน นั่นคือ 1 รอบเดือน โดยเราจะเริ่มนับวันแรกของรอบเดือน เป็นวันที่ 1 ของการมีประจำเดือน ในแต่ละรอบเดือนจะมีประจำเดือนออกมาประมาณ 3-5 วัน โดยรอบเดือนของแต่ละบุคคลอาจแตกต่างกันได้ บางคนอาจจะมากกว่า 28 วัน หรือบางคนอาจจะน้อยกว่า 28 วัน นักเรียนอาจจะเริ่มสับสนใช่ไหมครับ เพราะว่ามีทั้งคำว่ารอบเดือน คำว่าประจำเดือน เรามาทำความเข้าใจ 2 คำนี้กันช้าๆกันดีกว่าครับ เริ่มต้นที่รอบเดือน รอบเดือนคือช่วงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในการมีประจำเดือน 1 ครั้ง ส่วนคำว่าประจำเดือน คือเนื้อเยื่อที่มีการหลุดลอกออกมาพร้อมเลือด ออกมาทางช่องคลอด จากที่ครูสอนไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่าประจำเดือนคือเนื้อเยื่อที่มีการหลุดลอกออกมาพร้อมเลือด ซึ่งเนื้อเยื่อนั้นคือผนังมดลูกชั้นในที่มีการหนาตัวขึ้นในระหว่างรอบเดือน แล้วนักเรียนคิดว่าผนังมดลูกที่มีการหนาตัวขึ้นในระหว่างรอบเดือนเกิดขึ้นได้อย่างไร เรามาดูกันนะครับ ในช่วงแรกที่มีประจำเดือน ซึ่งจะเป็นวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ของรอบเดือน ในช่วงนี้ปริมาณฮอร์โมนอีสโตรเจน และฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนมีปริมาณต่ำ ทำให้ผนังมดลูกชั้นในที่หนาตัวเกิดการหลุดลอก ออกมาเป็นประจำเดือนทางช่องคลอด ในช่วงถัดมาซึ่งเป็นช่วงก่อนตกไข่ ซึ่งจะอยู่ในช่วงของวันที่ 6 ถึงวันที่ 13 ของรอบเดือน โดยเราจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะครับในช่วงนี้ ช่วงแรกเป็นช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 ของรอบเดือน ในช่วงนี้จะมีปริมาณฮอร์โมนอีสโตรเจนค่อยๆเพิ่มขึ้น ในขณะที่ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนค่อนข้างคงที่ ต่อมาในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 ของรอบเดือน ปริมาณฮอร์โมนอีสโตรเจนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยจะมีปริมาณสูงสุดในวันที่ 13 ของรอบเดือน ส่วนปริมาณฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ในช่วงนี้ผนังมดลูกจะเริ่มหนาตัวขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากการกระตุ้นของฮอร์โมนอีสโตรเจนที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง ช่วงต่อมาเป็นช่วงวันที่ 14 ของรอบเดือน ช่วงนี้ปริมาณฮอร์โมนอีสโตรเจนที่เพิ่มขึ้นสูงสุดจะลดปริมาณลง ปริมาณฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้น ทำให้เกิดการตกไข่จากรังไข่เข้าสู่ท่อนำไข่ ส่วนผนังมดลูกชั้นในยังคงหนาตัวมากขึ้น ช่วงหลังตกไข่ในช่วงวันที่ 15 ของรอบเดือน เป็นช่วงที่เซลล์ไข่เคลื่อนที่อยู่ภายในท่อนำไข่ ซึ่งเซลล์ไข่จะมีอายุ 1 วัน เพื่อรอรับการปฏิสนธิกับอสุจิของเพศชาย ในช่วงนี้ปริมาณฮอร์โมนอีสโตรเจนยังคงลดปริมาณลง ในขณะที่ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเพิ่มปริมาณสูงขึ้น ทำให้ผนังมดลูกชั้นในหนาตัวเพิ่มมากขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการฝังตัวของเอมบริโอ ถัดมาจะเป็นช่วงหลังตกไข่ในช่วงวันที่ 16 ถึง 28 ของรอบเดือน ถ้าเซลล์ไข่ไม่ได้รับการปฏิสนธิ เซลล์ไข่จะเกิดการสลายตัว ช่วงนี้ปริมาณฮอร์โมนอีสโตรเจนจะค่อยๆลดลง ส่วนปริมาณฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนจะเพิ่มสูงขึ้น และลดลงอย่างรวดเร็ว ผนังมดลูกชั้นในจะหนาตัวมากที่สุด แล้วจะเริ่มหลุดลอกออกมาพร้อมเลือดเป็นประจำเดือนหลังจากนั้น นักเรียนจะเห็นว่าในช่วงระหว่างรอบเดือนมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายเหตุการณ์ ซึ่งทั้งหมดเป็นผลมาจากฮอร์โมนเพศ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้กันนะครับ โดยครูมีสถานการณ์และคำถามให้นักเรียนได้ลองคิด คำถามมีอยู่ว่า ผู้หญิงคนหนึ่งมีประจำเดือนอย่างสม่ำเสมอทุก 28 วัน ถ้าผู้หญิงคนนี้มีประจำเดือนวันแรกคือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ผู้หญิงคนนี้จะตกไข่ครั้งต่อไปในวันที่เท่าไหร่ นักเรียนลองคิดดูนะครับ นักเรียนได้คำตอบอย่างไรกันบ้างครับ ว่าผู้หญิงคนนี้จะตกไข่ครั้งต่อไปวันที่เท่าไหร่ เรามาดูวิธีเฉลยกันเลยครับ สถานการณ์ให้ข้อมูลว่า ผู้หญิงคนนี้มีประจำเดือนสม่ำเสมอทุก 28 วัน คือ 1 รอบเดือน มีประจำเดือนวันแรกคือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ไข่จะตกหลังจากมีประจำเดือนวันแรก นั่นคือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ซึ่งเราจะนับเป็นวันที่ 1 ของรอบเดือน แล้วไข่จะตกอีกครั้งในวันที่ 14 ของรอบเดือน โดยเราจะต้องนับถัดไปอีก 13 วัน เรามานับพร้อมกันนะครับ ว่า 13 วันถัดไปจะเป็นวันอะไร เริ่มต้นที่วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 วันที่ 11 วันที่ 12 และ 13 จะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้จะตกไข่ครั้งต่อไปในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นั่นเองครับ มาถึงตรงนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการมีประจำเดือนของเพศหญิงไปแล้วนะครับ ซึ่งกรณีนี้เป็นกรณีที่เซลล์ไข่ไม่ได้รับการปฏิสนธิกับอสุจิ ถ้าเกิดว่าเซลล์ไข่ได้รับการปฏิสนธิกับอสุจิ นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเซลล์ไข่เกิดการปฏิสนธิกับอสุจิ นิวเคลียสของอสุจิจะเข้าไปรวมกับนิวเคลียสของเซลล์ไข่ เกิดเป็นเซลล์ที่เรียกว่าไซโกต จากนั้นไซโกตจะเพิ่มจำนวนเซลล์ โดยการแบ่งเซลล์จาก 1 เซลล์เป็น 2 เซลล์ จาก 2 เซลล์เป็น 4 เซลล์ และเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ จนกลายเป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียกว่าเอมบริโอ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายระยะ ขณะเดียวกันก็เคลื่อนที่ไปตามท่อนำไข่ แล้วฝังตัวบริเวณผนังมดลูก เอมบริโอจะเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงรูปร่าง จนมีอวัยวะครบเมื่อมีอายุ 8 สัปดาห์ เรียกว่าฟีตัส และฟีตัสจะมีการเจริญเติบโตภายในมดลูก ต่อไปจนกระทั่งคลอด โดยทั่วไปมนุษย์มีการตั้งครรภ์นานประมาณ 280 วัน หรือ 40 สัปดาห์ นับจากวันแรกของการมีประจำเดือนครั้งสุดท้าย มาถึงตอนท้ายของบทเรียนกันแล้วนะครับ ในบทเรียนนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการมีประจำเดือน การตกไข่ ซึ่งเป็นผลมาจากฮอร์โมนเพศ การปฏิสนธิของเซลล์ไข่กับอสุจิ และการพัฒนาของไซโกตจนกระทั่งคลอดเป็นทารก สำหรับบทเรียนนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ